สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่ผมมาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน OFFiCIAL มื้อนี้พี่น้องจ๋า มื้อนี้แม่ยายจื้นสิพาย่างเลาะเบิ่งบริเวณบรรยากาศของสนามทำงานทำการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อแลงนี่ม่วนแท้แน่นอน กับบรรยากาศยามมื้อแลง ใกล้สิค่ำ เบิ่งพี่น้อง เขาเจ้ากำลังจัดสถานที่ บ่ว่าสิเป็นทางเวที หรือว่าสิเป็นทางแม่ค้าแม่ขาย เมื่อคืนนี่ก็ม่วน ม่วนกันแบบ 4 คูณ 100 บ่มีโอกาสได้นั่งเลย เต้นอย่างเดียว นี่แหละพี่น้อง ตอนกลางเว็นสิเป็นลักษณะนี้ ตอนมื้อแลงสิมืดตึ๊บ <laughs> ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศทางหน้าเวทีช่วงยังบ่ทำการแสดง เตรียมความพร้อม สำทางเขาเจ้าเปิดเพลงพี่น้อง ยายจื้นให้พี่น้องได้เบิ่งกับบรรยากาศช่วงพี่น้องได้จะคอยชมมื้อแลง นี่คือรถมิก ทางที่คือมิก มิกเสียงออกมาให้พี่น้องได้ม่วน เอาที่ล่ะ สวยงามพี่น้อง สวยงาม หน้าฮ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอาความสวยความงามให้พี่น้องได้เบิ่ง พ้อกันแท้แน่นอน มื้อแลงแม่ยายจื้นกะ ผู้บ่าวกินแมวเนี่ย ให้กำลังแรงใจเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ที่เบิ่งยูทูบแล้ว ผู้ที่เบิ่งยูทูบของแม่ยายจื้นลงไปนี่ คันมาเบิ่งมื้อแลงกะ จับไม้จับมือกะอย่าลืมติดไม้ติดมือนี่เด้อพี่น้อง ถ่ายรูปพร้อมกับให้กำลังแรงใจ อย่าถิ่มอย่าปาอย่าละอย่าไล่ กำลังสิมิกเสียงพี่น้อง กำลังสิลองเสียงเบิ่ง ไปพี่น้อง บาดนี้แม่ยายจื้น หาเพิ่นเปิดเพลง มันสิติดลิขสิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆ ยามมื้อแลงตะเว็นก็สิตกดินแล้ว เดิ่นกว้างพี่น้อง กว้างขวางดี มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ ให้พี่น้องได้ม่วน ให้พี่น้องได้สัมผัสกับการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้ใดมีมาลัยก็อย่าลืมคล้องคอยจื้นให้แหน่เด้อ บ่น้อยก็หลาย บ่หลายก็น้อย มาหาพี่หาน้อง มาขอทานน้ำใจจากช่วงโควิดลงมาว่ามันสิบ่ได้เล่นพุ้นละ หาลางเทื่อคำเว้าของเพิ่นว่าบ่แน่นอนว่าซั่น ไป เฮาไปลองเบิ่งว่าซั่น ตั้งแต่มื้ออื่นก็ได้ย้ายพี่น้อง มื้ออื่นนี่ย้ายไปลาดกระบังแล้ว แผนกไฟกำลังติดตั้งไฟเพื่อความสวยงามให้กับนักแสดง ผู้ดำๆ ก็สีขาว <laughs> เอา ย้อนไฟนี่แหละ <laughs> คันบ่มีไฟนี่ดำศิลปิน <laughs> พาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งความสวยงามของเวที มื้อแลงศิลปินนักแสดงก็สิเต็มเวทีนี่แหละพี่น้อง พี่น้องผู้เขามาม่วนมายิ่งสิยืน นั่นเป็นจังซั่นตั๊วพี่น้อง เบิ่งเอา มื้อแลงนี่ก็อย่าให้มีเหตุการณ์อีหยังที่มันรุนแรง อย่าให้มีเหตุการณ์ที่ว่าเล่นบ่ได้ ก็ขอให้ได้ประสบความสำเร็จพู้นละ เอา ขึ้นไปสิเข้าไปซะก่อนทางหลัง เพราะว่าเพิ่นเปิดเครื่องเสียงแล้ว มันสิอยากไล่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย จักเสียงหยัง อันนี้บ่แม่นเขาเจ้าปลูกเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นหม่องอยู่หม่องเซาของศิลปินนักแสดงของสาวน้อย
กำลังเตรียมพร้อม
เป็นซุ้มไผซุ้มมัน
กำลังถ่ายคลิปนะคะ
จ้า สวัสดีค่ะ พี่น้อง เสียงเพลงมาแล้ว พักไว้สักก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ทางหลังพี่น้อง หม่องจอดรถก็กว้างขวางดี พี่น้องมาแล้วบ่ต้องย้านว่าบ่มีหม่องจอดรถเด้อ กว้างขวางเว้ย จอดได้เป็นร้อยๆ คัน บ่ว่าสิเป็นมอเตอร์ไซค์หรือว่าสิเป็นรถใหญ่ รถปิกอัพ รถเก๋ง รถแท็กซี่ พุ้นน่ะ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา ท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งมื้อนี้ ลมเย็นดี ให้พี่น้องเบิ่งบัดเบิ่งท้องฟ้า หาลางคนเพิ่นว่าย้านฝนพะนะ เอาไปอาบบ่แม่น่ะ
แม่น
ผมก็อาบแล้วล่ะ พอดีทั้งผู้จัดงานเพิ่นเอาน้ำมาให้อาบพี่น้อง เอา อยากให้พี่น้องให้เบิ่ง อยากให้พี่น้องให้ได้เห็น ส่วนทางนี้ก็เป็นของฝ่ายทางรถบัสพุ้นน่ะ ยาวอาดลาดสามสี่คันพี่น้องเอ้ย เบิ่งเต้ล่ะ ให้พี่น้องเห็น เบิ่ง หม่องจอดรถจอดลาก็กว้างขวาง พี่น้องผู้มาล่ะ บ่ต้องห่วงว่าสิบ่มีหม่องจอดรถเด้อ ทางบ่อวินเฮามื้อนี้ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาขอแรงศรัทธา ขอความกรุณาจากพี่น้องผู้เพิ่นต้องการ หาลางคนก็ตอบคอมเมนต์ไปถามมาหลายว่า คณะอื่นเพิ่นก็มาเล่นทั้งปริมณฑล ทั้งกรุงเทพฯ ทั้งบ่อวิน ทั้งชลบุรี ทั้งระยองแล้ว เป็นหยังสาวน้อยคือบ่เห็นลงมา ว่าซั่นว่า บาดก็เลยลงมาตามความเรียกร้องแล้วพี่น้อง อย่าลืมให้กำลังแรงใจ อย่าลืมให้ความอนุเคราะห์กับทีมงานนี่เด้อพี่น้องเด้อ เอา นี่ละพี่น้อง สถานที่ พี่น้อง ผู้เคยไปเคยมา ผู้เคยมาเที่ยวกับคณะหมอลำ หรือว่าวงดนตรีคอนเสิร์ตมาเล่นอยู่แถวนี้ พี่น้องก็สิฮู้จักกันดี สถานที่หม่องใด งานตามถนนหนทาง โอ้ย รถแล่นยาวๆ มีแต่คนอีสานพี่น้อง คนอีสานบ้านเฮาล่ะ มาอยู่ทางนี้ หากินน้ำเย็นๆ กันนะ กำลังใส่เสียง กำลังอันนั่นกันพี่น้อง เพิ่นกำลังอันมีเสียงอยู่ บางเทื่อก็เสียงเพลงเข้ามา ย้านมันติดลิขสิทธิ์ ย้านมันมีปัญหา ก็เลยบ่อยากให้พี่น้องได้ยินคัก ก็เลยย่างออกมาทางพี้ละ ก็เลยว่าเบิ่งถนนหนทางหม่องพี่น้องผู้เพิ่นเคยไปเคยมาสิจำได้ เพิ่น เดี๋ยวก็เปิด เดี๋ยวก็ปิดพี่น้อง หาลางเทื่อได้หยังกินไปเบิ่งทางครัวก่อน ถามข่าวถามข่าวแม่ใหญ่แหลมดู ทางพางเพิ่นยังบ่ทันได้เปิดเป็นทางการ
แจกน้ำ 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 น้ำฟรี เงินฟรี
อยู่ไสล่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใส่ จ้า ใส่
ผมแฮงอยากดัง
แจกน้ำอยู่ไส แจกน้ำอยู่ไส
คุณครับ
เออ เพิ่น
รถตู้ครับอาจารย์
โอ้ เพิ่นเหมาอีกแล้วว่ะ เอาได้ยังกิน ครับ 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 เอา
ยำแหนม
จ้า เดี๋ยวตักไว้แล้ว ยังบ่ล่ะ คันว่าเขาเจ้าอันเหมาแล้วบึ้มเลยเด้ มื้อคืนซาวไว้ก็บ่ทันได้กระป๋องเดียว <laughs> กินข้าวไปพอ
บ่ถามหาเสียง
ใครแน่ไปเสียง
มันยังไข้แน่อยู่
ลองเบิ่งดู ไม้สาวดู
ฮะ
ลองไม้สาวเจ้ามีเสน่ห์ดู
ไม้
โอ้ย
ไม้สาว
เสียงอีพ่อเราแหบเมื่อคืนนี้ เออ บ่แม่นซุ่มเห็ดเด้อพี่น้องนี่เด้อ หม่องแต่งตัว หม่องอยู่หม่องเซาของศิลปินนักแสดง สวัสดีครับ พระเอกโบ กินข้าวไป
เรียบร้อย
เออ นี่ก็ตักแกงหน่อไม้ไว้แล้ว เอาไป บัดนี้ ไปเอาน้ำเย็นจักจอกกันนะ ไปกินน้ำเย็นเด้
ขึ้นล้อไหม ขึ้นล้อตรงไป ตรงก่อน ตรงก่อน ตรงก่อน
ไป ตรงไป
เพิ่น
เอานี่ไป
เพิ่นเหมา เพิ่นเหมาแล้วบ่ เพิ่นเหมาไป พี่น้องเพิ่นเหมาแล้วบ่
เอาน้ำแข็งสอง
โอ้ อยากมีน้ำใส่ได้ น้ำเปล่ามีบ่ จ้า
มีแล้วมีด้วย
บอลน้ำแข็ง
กาแฟกับนี้เรียกเอาไหม
จ้า
น้ำเขียวหนึ่ง
โอ้ โทรศัพท์
โอ้ย โทรศัพท์ผู้ใดอีก เห็นเกินบ่ เอ้า
บอสซื้อประทัดเทียนมาให้เจ้าเนี่ย
โอ้ ขอบคุณครับ
หมูป่า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ จ้า
ของผมขวดนึง
จ้า จ้า พี่น้องผู้เพิ่นเหมาให้ เอา สำหรับคลิปนี้พี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ จะพบพ้อกันคลิปต่อไป
อย่างคือแท้ล่ะ ไม่อย่างคือแท้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฮะ
ขายดีครับ
ขายดีให้ยังวะ เป็นสั่นตัว เอา พี่น้อง นี่แหละคือความเป็นกันเองกับทีมงาน
เอา มาเนี่ย มาเนี่ย เฮ้ย
นี่แหละพี่น้อง จ้า ขอบคุณบอส เอา จบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เฮาจั่งมาพ้อกันใหม่ สำหรับพี่น้องผู้เข้ามาเบิ่งคลิปใหม่สิเป็นคลิปหยังนั้น พี่น้องถ้าคอยติดตามชม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์จ้า พร้อมกับอย่าข้ามโฆษณา ให้พี่น้องได้มีความสุข เบิ่งแล้วก็อย่าลืมเด้อ ติดตามไปเรื่อยๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เอา ปิดคลิปไว้ พ้อกันคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ เอ้า สิไปแล้วเด้สิ
ไป เอาไป ไป ไป
จ้า จ้า เอาไว้ซะก่อน จั่งพ้อกันคลิปต่อไป เสียงดนตรีขึ้นมาแล้วมันสิมีปัญหา อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ สุขีมัน ให้พี่น้องสุขีสุขัง สตังค์มีใช้ สุผู้สุคน คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า